บุกรุกบางกลอยนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยพบว่ามีการถางป่าเพิ่ม สิบเอ็ด จุดแล้วนะคะ ลงลึกติดตามเรื่องนี้พร้อมกันกับคุณสุทธิรัตน์อุคมนตรีค่ะ
ห่วงเวลาเดียวกันกับที่รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชขึ้นไปพูดคุยกับชาวบ้านโป่งลึกบางกลอยก็มีสายตรงไปถึงผู้บริหารในกระทรวงบอกว่ามีการข่มขู่ชาวบ้านซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าเป็นการไปสร้างความเข้าใจว่าการขึ้นไปบุกรุกบนบางกลอยบนนั้นผิดกฎหมายแต่ถ้าเผื่อขาดเหลือไม่มีที่ดินทำกินให้ลงมาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ ส่วนอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเตรียมแผนที่จะอพยพคนที่อยู่บางกลอยบนกลับลงมาก่อนที่ทรัพยากรธรรมชาติของประเทศจะเสียหาย
ตอนนี้เขาก็ยอมรับคนที่อยู่ตอนนี้โป่งลึกเขาไม่ไปนะท่านสวมีแต่คนบางกลอย เนี่ยวันนี้ผมไปแล้วคนบอกเขาบอกเขาไม่ไปก็พอใจตรงนี้วันนี้ผมก็บอกให้ไปเรียกมาคุยกันข้างล่าง บอกว่าไม่มีใครขึ้นไปคุยข้างบนแล้วลงมาถ้าเราจะช่วยเหลือขาดอะไรเดี๋ยวเรามาดู
ขณะที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเซ็นคำสั่งรื้อถอนเพิงพักสองหลังในพื้นที่การบุกรุกที่ปรากฏหลักฐานการล่าเลียงผาซึ่งเป็นสัตว์สงวนหายาก และเตรียมแผนอพยพก่อนที่ทรัพยากรของประเทศจะเสียหาย
กาศคำสั่งพนักงานเจ้าที่ตามพรบอุทยานชาตินะครับในการให้ผู้ครอบครองพื้นที่ที่บุกรุกอุทยานชาติ จะมีพืชผลนาสินและก็สิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่ซึ่งเดิมก็คือมาตรา ยี่สิบสอง เดิมนะครับ หมายความว่าเวลาเราจับกุมบุคคลที่เขาไปยึดถือครอบครองเนี่ยเราก็ต้องดำเนินขั้นตอนถัดมาคือให้เขาออกจากพื้นที่ซึ่งจากรอบการบินรอบที่แล้วเนี่ยเราสามารถไปตรวจยึดจับกุม ตรวจยึดพื้นที่ได้แล้วเจอสิ่งปลูกสร้างอาวุธปืน แล้วก็มีการล่าสัตว์ที่เป็นเลียงผา แต่นี้ขั้นตอนถัดมาคือเพื่อไม่ให้บุคคลกลับเข้ามาครอบครองนะครับก็ใช้พรบอุทยานชาติพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ทำการประกาศ ให้พนักงานเจ้าที่เข้าไปดำเนินการในการรื้อถอน ขณะนี้เราก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเข้าไปตรวจสอบพื้นที่แต่ว่ายัง คำนึงถึงสวัสดิภาพนะครับของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ว่าจะได้รับการปฏิบัติอย่างไรซึ่งเราก็พยายามหามาตรการที่ นะครับละมุนละม่อมที่สุดนะครับใช้การพูดคุยนำหน้า แต่ถ้า นะครับทิ้งระยะเวลานานทรัพยากรเสียหายมากขึ้นเราก็กังวลว่าเราจะต้องดำเนินการโดยเร็ววัน
โจทย์ที่รองอธิบดีกรมอุทยานได้รับมอบหมายในวันนี้ก็คือการสำรวจประชากรจริงประชากรแฝงซึ่งจะแก้ปัญหานำคนมาสวมสิทธิ์ที่เรื้อรังมาหลายปี
แยกตัวอันดับแรกที่ผมมานี่เลยผมจะแยกแยกข้อมูลว่าคนเดิมที่เรามาตั้งแต่นู่นเลยนะ แล้วคนที่บอกว่าเขาจะกลับไปอยู่ที่ฝั่งเขามีใครบ้างแล้ววันนี้จะกลับมานี่เนี่ยเดี๋ยวต้องมาคุยว่าคุณมาได้ไหมอะไรไหมหรือว่ามาโดยอาจจะมาโดยวิธีกรณีพิเศษเดี๋ยวขอดูข้อมูลนิดนึงหรือถ้ามีอะไรผมจะ คือไม่งั้นเราก็แก้ปัญหาไม่จบเพราะว่ามันจะมีคนเติมเข้ามาเรื่อยอย่างนี้เราก็เอาไม่ไหวเราก็เราจะไปรับผิดชอบ คนที่เติมเข้ามาโดยที่ไม่ใช่ ในประเทศเราเราจะทำยังไงกฎหมายเราก็ไม่เอื้อ